สอนเข้าไป
โอ้
สอนเข้าไป
ย
ลุกกดไม้หน้ากันแล้วถอยลงอีกไหมครับ
สอนเข้าไป
ลุกเข้าไป
พี่เมื่อกี้มันหลุดนะ ผมกดเข้าไปละ
ฮะเหรอ
อืม
โอ้มันจะไม่ไหวเอานะ
พี่ไปตัดเอาแล้ว
มันหลุดอะไรแบบดำไปเลยเหรอ
ไม่มันหลุดออกจากถ่ายอะไม่รู้มันเมมมันเต็มแล้วอะไม่ดับไม่ดับ
แต่ไม่ดำใช่ไหม มันอาจจะเมมเต็มเดี๋ยวดูสักพักหนึงถ้าเป็นอย่างนั้นเมมเต็มเดี๋ยวต้องสวอปไปอีกอันหนึ่ง
ตั้งใหม่ ก่อนลุกไปเลยลุกต่อมา
ใช่อย่างนี้ก็น่าจะลุกต่อสักพักหนึ่ง
จริงหรือเปล่า จริงหรือเปล่า
ต่อมาใหม่
เอ้ยใจเย็น
เลยพี่
จริง
มันมีลุกต่อมา
ให้
ไป
ก็เหวี่ยงโคนเข้าไปอีกมัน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 มีหลายแต้มอยู่
เอ้ยใจเย็น
เหวี่ยงเข้าไปเลยดีกว่ากิน
เออ
ไม่เล็กใจเย็น
เอาเอาดิ
วัดเลยวัดเลย
โถ่ เล็กใจเย็น
วัดบวชเข้าไป
เอา
สิเชื่อพี่เหอะโถ่
เลย ถ้ามามาตัวตัวอะไรของยังลอยอยู่ แต่เขาเดินก่อนเขาเดินตัดเรา
ตัดเราก็ตี
แต่เรามีกินลูกอะมีกินลูก ต่อแค่สองม้านี่เขาแต่แทบเพราะโคนสองตัวนี่ ไม่อยากโหดอ่ะไอ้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 อาวุธระดับนี้แต่มันไม่ได้อยู่ในมือพี่แล้ว
ไม่เขาอยู่ตรงกลางของเขา
แต้มนี้สวยเหมือนกันไว้แฮะ ต้องศึกษาว่า ศึกษาแต่แต้มพวกนกกระจิบก็ศึกษาแต้มนี่ว่าดีกว่าไหม
เดี๋ยวพี่ต้องไปลบเสียงกันนะพี่พี่ตุ้ยพูดเสียงเข้าหมดแล้ว
ไม่หรอกคือพวกนั้นเขาเก่งเกินไปเราดูแล้วเราไม่เก็ตอะไรอย่างเงี้ย
พี่ตุ้ยพูดเสียงเข้าหมดแล้วผมเมื่อกี้
โอ้ไม่เกี่ยว
เดี๋ยวเขามาหาเราถึงสู้
ต้องมาเลย
อ่าดีดิโธ่จะได้ศึกษาหมากเขา
รุ่นน้องบอกว่า อะไรนะมีมีมีบางคนบอกเลยนะอย่าไปออกแต้มโอ้ยรุ่นน้องผมบอกแต้มเขาไปดูช่องนกกระจิบกัน <laughs> ช่องเราเอาความมันอย่างเดียว
แล้วก็ วันวันหน้ามาดิเกมของเพื่อนมา
เดี๋ยวเดี๋ยวดูถ้าว่างก็จะมา
เราจะได้มาเช้าเช้ามาเล่นกันซ้อมศึกษาแต้ม เพื่อมีมี
จริงๆมีหลายคนพี่
เพื่อเพื่อมีหลงหมูหลงมาจะได้ให้เกมไปก่อนสร้าง ค่ารถ
จิมไม่ชอบเล่นเดิมพันจิมเป็นคนดี
เอาดิจิมไม่ต้องดีแล้วยังเงินทอง
จริงจริงๆมีหลายคนแต่วันนี้ว่างแค่สองคนนะพี่
ไม่พามาได้หลายคน
ไม่เคยเคยเจอไอ้โค้ดยัง
ยังไม่ ไอพี่หุยเตะไอไอพี่ตุ้ยเตะมัน
พี่คุยพี่ พี่คุยพี่ตุ้ยบอกไม่ต้องพามาอีกแล้ว
ไอพี่ตุ้ยเตะมันเหมือนซ่า
พี่เล่นพี่เล่นมานะจิมตั้งแต่ เริ่มขึ้นมตอนหนึ่งสมัยก่อนนะยังไม่มหนึ่งมยังมหนึ่งมหนึ่งมาที่หลังสมัยก่อนมันมีเปอร์เซ็นต์ใช่ป่ะ พอขึ้นมตอนหนึ่งใช่ไหมเห็นก็เล่นกันริมริม
มาสองหนึ่งนี่คือคือเก่ามากเลย
ริมคลองอ่ะ แล้วก็ถามลุงเล่นยังไงแปะเล่นยังไงกันอ่ะ
เอาม้าก่อนนะ ม้าก่อนม้าก่อน
เขาก็สอนให้สอนไปสอนมาตั้งแต่นั้นมาเริ่มเล่นมาเลยตั้งแต่มตอนหนึ่งเนี่ย สี่สิบกว่าปีแล้วอยู่แต่หมากรุก
กิน มันมีกดไว้ก่อนแล้วค่อยกินเนาะ แล้วกินเลย
เดี๋ยวไปติด
กินเลยเนาะ
เห็นเลยฉุดตัวลงไปอีก
ไอ้ไหม
เดี๋ยวเขาโคลงไว้นี่ทำไม
ไอ้ครับ
อีกอย่างเดียว
ถ้าเกิดเราเผลอขึ้นสูงเนี่ยเขาตีหมุนเนี่ยกินไม่ได้ ผมรู้
เรากินเบี้ยตัวนั้นก่อนแล้วเราหงายสองตัวพอแล้ว
ตีลุก
ตี
ไป
เข้าไป
ตี
อีก
ตีครับ อืม
มาหมดแล้วลองแล้ว นี่กินตัวนี้เนี่ย มาอะไรไม่ได้
โอ้ ครับผม
อะไรมากินอะไรกินไม่ได้
นี่เดี๋ยวเดี๋ยวจังหวะสุดท้ายโคนเขามายืนตรงนี้แล้วมันกันเรือเรามาผูกม้าดิ
กินเบี้ย
เรามาตรงนั้นใช่ไหมครับเขาเขาต่อ
ยืนยืนไหนไหนคนมายืนตัวไหนมายืน
เดี๋ยวมันจะเดี๋ยวเขาจะไหลลงมา
นี่เรา แล้วมันจะไหลมามันจะวิ่งมาตามลายนี้
อะไรไหลมา
โคนเนี่ย
โคนมาแล้วกินไปตัวแล้วเรากินตัวนี้เราเดินมา
แล้วแล้วแล้วเขาก็จะพาผมมา
ไหนอ่ะ
เดี๋ยวมันจะมาตรงนี้พอดีเลย
นี่เขากดอยู่นี่นี่ก็มาแล้ว ไม่ต้องตัวนั้นหรอกตัวนี้ตัวนี้มันจะ
ไปเราวิ่งเราวิ่งลงต่ำเลยนะกิม
ไปเลย
วิ่งลงต่ำ
กินเข้าไป
เรา เราไปหมุนม้าได้ไหม
หรือว่าเราตีมาเข้าล้วงนี่ก่อนเลย ยอมเลย ตรงนี้
กินเบี้ย
ไอ้สองไอ้สอง
ไม่ได้ตีเขา
เข้าไป
ไอ้สองตัวนั้น
ไปผูก
ลงดีกว่า
ถ้ามัน ไอ้สองตัวสองตัวนั้นถ้าหงายได้ก็เราเขาก็มีปัญหานะ
ต้องลงอ่ะ อืม
เล็กเย็น
จะมาเถอะ
กินทิ้งไปเลย
ต้องกินไม่งั้นโคนมันยืนสองตัวเนี่ย
ไม่ได้แต่มันแรงมากเลยถ้ากินเราตาย
กิน กินทิ้งไปเลย
กินครับ
เออ
หอมเบอร์ก่อนด้วย
แล้วคราวนี้ก็แวบ วิชาค่อยใช้วิชาวิทุยที่หลัง
เออ
อืมแดงมันหงาย
ไม่มีอะไรยิ่งใหญ่กับวิชากินอีกแล้ว
ไม่ใช่วิชามานะอย่างนี้เราออกมาอยู่ตรงนี้แล้วมาไม่ได้นะ
เดินไป
พอพอไหวอยู่พอไหวอยู่
สองตัวเนี่ยไม่ใช่ไหวอาชนะเลย
จริง
หามเบอร์ก่อนเลย
มันมันมามันมามาครับ
เพราะเขาทำอะไรไม่ได้กินเข้าไป
เห เข้าไป กินเข้าไป
ใช่
อืม หอมก่อนลงอุ้ย
ลุยเข้าไป
เข้าไปเอาลุยเข้าไปจริง
ก็ ถ้าแดงลงมาได้ก็เสมอ
ๆลงไม่ได้ตรงไหน
ถ้าลงไม่ได้ก็มีปัญหาเลยเพราะเบี้ยสองตัวนั้นน่ะ
เหมอ
เอาม้ามากิน
สองตัวมา
กินนี่ยาก หอมเบอร์ก่อนลงอุ้ย
ให้ลุกก่อนลุกก่อนลุกก่อนเนี่ย
กินเข้าไป
ให้กูเขาลงไปก่อนให้คุณลงไปก่อน
อืมต้องลุกก่อนไม่งั้นเดี๋ยวเขาเอาเรือมานี่ใช่ใช่พี่ตุ้ยพี่ตุ้ย
เบอร์ก่อนลงอุ้ยกูเฮ้ย
รุกเข้าไป
ตายแล้ว
เรากิน
เดี๋ยว
เอาโคนกินดีกว่ามั้ง
ใจเย็น
กิน
คนกินน่าจะดีกว่า
กินเลยจานผมมั่นใจในตัวพี่
ไม่ไหวแล้ว
ถอยโคนลงมา
นะ
บอกได้แค่นี้อะ
ไอ้โค้ดมาอีกแล้ว
โอ้โห
รุ่นน้องผมมีคนหนึ่งอะมันมันบอกว่าอะไรนะผมบอกพี่ได้แค่นี้แหละแต่ผมก็บอกพี่ไปหมดแล้ว
โอ้ เสมอ ขอบใจมากเล็ก
โอ้แม่งจะได้สองตัว
แต่แต่มันไม่รู้มีอะไรไม่รู้มันพูด
เล็กเล่นของแล้วเล็ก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 เล่นของเล็กเล่นของ
น้ำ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 
จะหมีมา เดี๋ยว
เล็กเล็กพรุ่งนี้ใหม่นะเล็กนะเดี๋ยวพรุ่งนี้จะให้ดูโทรศัพท์หน่อยนะ
ไอ้รุ่นพี่ผมที่โคตรเก่งนี่แม่งหลอนไปเลยงง ขำ
พรุ่งนี้วันจันทร์มาได้ยังไง
เอ้ยคุยกันแล้วอาจารย์ทุยอ่ะอาจารย์ทุย
หยุดสี่วันเขาหยุดสี่วัน
อาจารย์ทุยบอกหูเรื่องเลยเล็กโคลาเล็กโคล
อ๋อพรุ่งนี้หยุดเหรอเนี่ย
ลาผมลา
า มันฟันหลอเลยก็เลยลา
วันวันอังคารหยุดไม่ใช่เหรอ อังคารหยุด
ข้ามันแม่
ราชการเขาให้หยุดต่อเนื่องแต่ของผมต้องลาเอกชน
ไปหงายไหมพี่ไปหงายไหม
โอ้โหจานทุยอ่ะ
นี่ติดไปอีกทีไหมนะ
ไปหงายก่อน
ไปไปไปไหน
เว้าเว้าบอกรู้เรื่องเลยอ่ะ
วิ่งไปหงายก่อนเดี๋ยวเขาไปกิน
เอาโคนขึ้นมาตั้งนี่
เออ จะเว้าอะไรก็เว้าโอ้โห
เพราะเรายืดออกไปนี่ก่อนเนี่ย
แล้วเดี๋ยวก่อนนะครับนี่มันอยู่มันอยู่นี่ใช่ไหม
ยืดแล้วพอเขาเอาโคนมาเราก็ตีลูกไปเลยเนี่ย
อ๋อเขาเขาคงยังไม่มาเขาจะหนุนก็จะมาเล่นในเด็กน้อยของผมแล้วเนี่ย
ไอ้ไอ้นี่ไม่เป็นไรเดี๋ยวขึ้นไปเนี่ยแต่เราเราเอาโคนเป็นเอาไปนู่นก่อนเบอร์เดี๋ยวเขาขึ้นโคนมานี่
เล็กๆต่อกระดานได้เปล่าเล็กๆต่อต่อได้กันนะเปล่า
ไม่ไม่เอาไม่เอาละไม่เอาละ
เดี๋ยวจะได้หลีกทาง
เออนั่นแหละ
พอละพอ
ให้
แต่ถ้าเราจะไปเราไป
ไปได้
ไปทำไม อย่าเพิ่งไปเดี๋ยวเอา
ไปมีสองตัว
ไปได้
หลบไปทิ้งก่อนเนี่ย
มันมีสองตัว
เขาโคนขึ้นมาไม่ได้หรอกพี่ตุ้ยโคนขึ้นมาก็เอาเรือตี ปุ้งขึ้นมาเลย
ตี
ถ้าเราไปปุ๊บ
ตีเขาติด
หนุนเขาต้องเขาต้องเอาเรือเบรกเราตอนนี้
เออ คือเราเอาเรือไปนู่นก่อนดีกว่าเพราะเขาขึ้นมาแล้วไปหน้าโคนให้กระเด็นไปก่อน ใช่ไหมการการต้องขึ้นมา แล้วค่อยขึ้นค่อยทิ่มตัวนี้ไปหงาย
ไม่แพ้แล้วจาน
เสมอ
เหมอ
ฝันฝัน
เท่าไหร่
เอาดิมา
อย่าใจเย็นครับอัด
เท่าไหร่เท่าไหร่
โอ
ไว้อัดอัดอยู่อัดอ้ยู่อัดอยู่
เท่าไหร่
อายุอายุเข้าใจเย็นเข้าใจ
ใจเย็นครับ
เอ
เย็นเข้าใจเย็นอ่าตาม
อ
มันเหมออยู่แล้วแต้มนี้จะไปไหนอะ
ต้องกินด้วย
ต้องกินมันหนีไม่ออกของตัวเนี้ยมันขุนอยู่ห่าง บอกเหมอ <coughs> ตีมาก็ซัดหมดน่ะ
ก็ต้องกินเนี่ยต้องกินนี่กินแล้วขุนขึ้นเนี่ย
เอ้าที่หายเดินอะไรไม่ดูเลย
ก็โคน ขุนเราก็ขึ้น
ขึ้นยังไงวะเนี่ยขึ้นไปนี่เนี่ย
อ้าวไปไหนอ่ะ
โอ้ตายแล้วไปไปมองไปมอง
เออขุนเราขึ้นก่อน
นี่ขึ้นไปให้มันหงายเลย
ไปมองกระดานนู้น
ไปแล้ว
ขึ้นไปหงายให้นี่ขึ้นตัวนี้ไปเดี๋ยวก็ลุกกินเนี่ย
นั่นเสมอ
เหมอดิ
ลุกก็กินแล้วเนี่ยเดินมาก็กินเลย
เออบอกเหมอยังเยอะมาหลับ
เนี่ยไปเนี่ย ไม่ได้เลย
มันเหมอทุกดอกอะแต้มนี้
เหมือไหมจาน
เหมือนดิ
เหมอมันแต้มนี้
ไอ้จาน
ไม่
ถ้าไม่เดินเรือมันก็ยังน่าจะได้ไล่
ดูดูเลย
ต้องดันทับทับเบี้ยขึ้นไปก่อน
มันอยู่ห่าง